สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดมหาธาตุนะครับตัวเมืองอยุธยานะครับผม นะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมกันนะครับข้างในนะฮะ ซึ่งมีเศียรพระพุทธรูปนะฮะ ที่เป็นจุด ที่เราดึงดูดเรามานะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ชมกันนะครับผมแล้วก็ไปดู บรรยากาศด้านในนะครับในเมืองอันนี้ก็นี่ฮะ กำลังเตรียมตัวเข้ากันแล้วนะครับผมโอเคครับผม ไงเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะฮะ ก็ที่นี่ก็ เข้ามาก็ เสียค่าเข้าชมท่านละ10 บาทนะครับอันนี้ก็จะมีลานจอดรถนะครับ ซึ่งมันจะน้อยมากนะครับส่วนมากจะเป็นรถตู้นะครับ ก็คือแล้วก็มีด้านข้างนะครับ คือริมถนนเนี่ยนะฮะมันจะจอดลำบากมากเลยนะครับถ้าเกิดใครมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ ค่อนข้างจะมีรถเยอะนะครับ เนี่ยนะครับคือบรรยากาศรอบนอกกันนะครับ สถานที่ก็ที่จอดรถก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในกันครับ นี่ครับแก๊งเรานะครับเหมือนเดิม โอเค กิ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับด้านในครับผม นี่กำลังเดินเข้าไปนะครับ จุดจำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับด้านในนี้เลย นี่นะครับก็แบบจำลองนะครับวัดมหาธาตุ โดยรอบ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ชมด้านในกันครับผม อุ้ย
มาตรงนี้
วัดด้วยวัดด้วย
Go to Grand Palace for free.
โอเค นี่ครับก็มีชาวต่างชาติ เราเต็มไปหมดนะครับผม
ตัว
ไปเข้ากันครับผม
มาแล้วแม่
นี่ครับ เราดู ด้านนอกกันนะครับเดี๋ยวเข้าไป จุดสำคัญเลยนะฮะตรงเศียรต้นไม้นะ เดี๋ยวจะ จุด ตรงนั้นนะครับ
แข็งแล้วเหรอ
ไป โอเคเนี่ยนะครับ สวยๆนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆนิดนึงนะครับฝนตกรินๆ โดยรอบนะฮะ
แม่ขอเปิดนุ่มได้เปล่าวะ แต่ไม่เปิด เออฝนตกพื้นแดงๆอ่ะ
โอเคอ่านเด้มีอะไรบ้างโอเคนะฮะข้อห้ามนะครับผมห้ามปีนป่ายโบราณสถานนะฮะเจดีย์ พระพุทธรูปปาง
เขาบอกว่าล่ะ
ท่านต่างๆนะครับ
เขาบอกว่าล่ะปี
โอเคครับผมไป เดี๋ยวต่อครับ นี่วนซ้ายวนขวา ไม่เป็นไรนะ เราไคลแม็กเลยตรงเศียรพระนะฮะเป้าหมายของเรา ครับ เดินจากต่างทางเข้านะเลี้ยวขวามาเลย กลางร่มแล้วฝนมาครับ ขอร่มหน่อยครับ เร็วกลางเร็วๆพ่ออยู่ด้วย เร็ว เอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยมันบังกล้อง อันนี้ก็บรรยากาศฝนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวไปจุดตรงที่เศียรพระนะฮะเห็นนานๆนู่นเลยที่มีถ่ายรูปกัน โอเค นี่ก็เป็นจุด ที่มากันนะครับ นี่ โอเค ก็ถึงแล้วนะครับ จุดนี้นะฮะ ก็จะมีคนไคลแม็กซ์นะฮะก็จะมีคนถ่ายรูปกันเยอะนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวนะฮะ ชาวต่างชาติ มากันเยอะครับผม เนี่ยฮะ แม่มาเต็มกล้องเลยอ่ะ โอเคอันนี้ก็รอบๆตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
แม่
ที่จะมา ถ่ายรูปกันนะฮะตรงเศียร นี่นะครับจุดนี้เลย นะครับ โอเคแล้วก็มุมนี้นะฮะเป็น ก็จริงๆแล้วก็สวยมากเลยนะครับตรงนี้ครับเป็น มุมที่คนชอบมาถ่าย รูปที่สุดนะครับผม นี่โอเค ตอนนี้เราก็
แม่ครับ
เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ดอกไม้มันเป็นสีแดงอะ ใบไม้ ใช่ใบไม้เป็นแดง ก็มันก็แก่แล้วมันเป็นสีแดง
แล้วก็พามาเที่ยวชมมากๆครับเด็ก
มาแล้วไอ้แก่มันน่าจะเป็นแบบไหนอะ
ๆอันนี้ก็เขาเรียกว่าวิหารหลวงนะครับ
ขึ้นไปแค่นี้ไหม
นี่ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเลยนะเขาเรียกวิหารหลวงนะครับ นี่ไป โย่
แต่มัน เหมือนกันเลยอะ ใช่
เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับ นี่ครับลูกหมูเราก็เหนื่อยกันแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมที่อื่นต่อ
พ่อ พ่อ
ครับ
หนูอยากไปนี้อ่ะไปไหนอ่ะ
นะครับก็ใคร ว่างก็แวะมาได้กันนะครับผม เราก็ยังอยู่ในวัดพระมหาธาตุอยู่นะครับวัดมหาธาตุ
เอาเร็วฮะ เลิกแล้ว
นี่นะครับแก๊งเรา ถามว่า ขยันเดินกันไหมไม่นะฮะบ่นละ นะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ก็ ผมว่ามันก็โอเคนะฮะสำหรับเรามา ศึกษาประวัติศาสตร์หรือชมโบราณสถานนะครับ
โอ้ยนี่หัวน้องมึงเงินพอแฮะ ค่ะ มา อืมเขียว เขียว ไม่มีใครขึ้นเลย มีอยู่แต่ มาเร็ว เฮ้ย ไปไหน รอเล่น
Aquellos estilo camboyanos también, pero allí tiene como la calle y otros templos. Ayutthaya tiene muchos templos, muchos templos. Pero aquí más.
ช่วงนี้ก็เป็นด้านหลังแล้วนะครับ แล้วก็เดินอันนี้เพื่อที่เราขึ้นไปที่ลงเพิ่งลงมาก็ เรียกพระอุโบสถนะครับ ทุกสถานที่ก็มีป้ายบอกนะฮะ ว่าเป็นอะไรนะฮะ
เปิด
ครับผม
โอ้ ไป
จุดอันซีก็ตรงเศียรนะครับ
พ่อ พ่อ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงไป
ตามแม่ครับผม โอเคนี่ครับสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศแต่ว่า มันจะร้อนหน่อยนะฮะแต่ผมว่าแม่งสวยว่ะ จริงผมมาครั้งแรกผมว่าสวยเลยนะครับ โอเค
เมื่อยอะเมื่อยขา
ไป เดินมาแล้วเมื่อยล้าแล้วเนี่ยก็ ไปออกไปเลย ตรงนี้ โอเคตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะฮะโดนวนรอบแล้ว คือวิวทิวทัศน์ก็สวยนะครับผม ท่านใดจะมาเยี่ยมชมได้นะวัดมหาธาตุอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ครับ เราก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบมาให้ชมกันนะครับผม โอเคนะฮะใครสนใจมาเที่ยวกันนะครับ เป็นวัดอีกหนึ่งแห่งที่มา กันเยอะมากโอ้ฝนตกครับ ไป ร่มหน่อยครับผม โอเค ร่มหน่อย ร่มให้พ่อหน่อยลูก
พ่อถือนมหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวถือเอง เอาฟัง โอเค ตอนนี้เราก็กลับแล้วฮะ ก็ย้อนกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่นะครับนี่ครับสวยงาม เนี่ยฮะจะเป็นจุดที่เรามาถ่ายรูปกันนะฮะ แล้วก็มากันได้นะครับผม เดี๋ยวพ่อเดิน โอเคกลับกันนะครับ นี่ ไปแล้ว หนีแล้ว โอเคสวัสดีครับตอนนี้ ในช่วงท้ายนะครับเราก็ พามาวัดมหาธาตุกันนะครับผมตอนนี้เราก็เดินวนรอบแล้วฮะเก็บภาพบรรยากาศก็มาชมกันได้นะครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับ วัดพระมหาธาตุโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้เจอคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย